กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการครับ เดี๋ยวไปคุยเรื่องของการปรับพอร์ตจัดพอร์ตให้เหมาะสมกับสถานการณ์กันดีกว่า ครึ่งหลังของปีแล้วนะครับ ถ้ามองไปยังอนาคตเนี่ยมีความเสี่ยงอะไรรอเราอยู่บ้าง และต้องระมัดระวังอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันกับคุณธเนศเลิศเพชรพันธ์นะครับ Investment Strategist นะครับของบลจ. Principal อยู่ในสายคุยกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณบอยคุณแพรและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ
ค่ะ คุณธเนศคะเราเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังแล้วนะคะ เรามีมุมมองอย่างไรบ้างคะสำหรับการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องจับตาค่ะ
ครับก็จริงๆเราคิดว่าความไม่แน่นอนในครึ่งปีหลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับที่ว่าจะอาจตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับขึ้นง่ายๆอย่างเช่นตลาดหุ้นสหรัฐเหมือนในช่วงครึ่งปีแรกแล้วครับผมความไม่แน่นอนในครึ่งปีหลังหรือความเสี่ยงเนี่ย
อืม
เช่นอะไรบ้างครับยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอัตราเงินเฟ้อที่อาจจะชะลอตัวลง2เดือนละแต่ว่าเจ้าหน้าที่เฟดทั้งเกือบทุกคนเนี่ยก็ยังอยากดูตัวเลขเงินเฟ้อให้มากขึ้นก่อนจะตัดสินใจหรือไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ครับซึ่งการเมืองเนื้อกำลังร้อนแรงไม่ใช่แค่เฉพาะบ้านเราแต่ไม่ว่าในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐครับผมจากล่าสุดที่มีการดีเบตกันก็ดูเหมือนคุณโจไบเดนเนี่ยจะ อาจจะเสียเหมือนเสียท่าทีให้กับคุณโดนัลด์ทรัมป์ค่อนข้างเยอะซึ่งก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าคุณโจไบเดนจะสู้ศึกครั้งนี้ไหวหรือเปล่าหรือจะมีการเปลี่ยนตัวซึ่งตรงนี้ก็เป็นความไม่แน่นอนที่เราต้องจับตา
อืม
รวมไปถึงล่าสุดเลยครับเมื่อเช้าเนี่ย ผลการเลือกตั้งของ UK ที่อังกฤษเนี่ยก็ค่อนข้างพลิกโผนะโดยที่พรรคเลเบอร์หรือพรรคแรงงานเนี่ยก็ได้ผลโหวตอันนี้เป็นแบบสำรวจเนี่ยก็ได้คะแนนเสียงค่อนข้างเยอะชนะแบบแลนสไลด์ซึ่งนโยบายนี้อาจจะ เป็นในแนวทางเรื่องของอาจจะมีการเก็บภาษีมากขึ้นหรือสนับสนุนพลังงานสะอาดครับผมก็ต้องติดตามครับผมเรื่องการเลือกตั้งของทางฝั่ง
ครับ
UK ด้วยเช่นกันครับ
แบบนี้เราแนะนำกลยุทธ์การลงทุนยังไงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ครับ
ครับก็จริงๆสืบเนื่องมาจากความไม่แน่นอนดูเหมือนจะมากขึ้นเนอะเราพยายามที่จะเน้นให้นักลงทุนกระจายสินทรัพย์ไปยังทั่วโลกแล้วก็พวกasset class ใหม่ๆหรือสินทรัพย์ประเภทใหม่ๆที่น่าสนใจ ครับผมก็ อาจจะซื้อประมาณ1กองแล้วก็มีการกระจายทุนลงทุนทั่วโลกก็ได้ครับพวกกองทุน asset allocation fund
อืม
ค่ะในลักษณะแบบนี้เนี่ยเรามีกองทุนหรือว่ารูปแบบของการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากด้วยไหมคะ
ครับผมก็จริงๆทางบลจ. Principal ครับอย่างที่เราทราบกันเนอะว่าปกติเวลาเราจะลงทุนพวกกองทุนเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นหุ้นตราสารหนี้หรือไม่ก็เป็นกองทุน REIT แต่ทางบลจ. Principal ได้พยายามที่จะค้นหาสินทรัพย์ประเภทอื่นๆที่ถ้าเกิดเข้ามาเป็นหรือเข้ามาผสมในกองทุนแล้วเนี่ยน่าสนใจยกตัวอย่างเช่น
ครับ
Listed Private Equity ถามว่าคืออะไรครับ จริงๆผมคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า private equity เนี่ยก็คือเป็นหุ้นที่ listed อยู่นอกตลาด แต่ว่ายังไม่ได้เข้ามาอยู่ในตลาดครับ ซึ่งการจะลงทุนในหุ้นพวกนี้จำเป็นที่ต้องใช้เงินลงทุนที่สูง แล้วก็ส่วนใหญ่จำเป็นที่จะต้องแช่เงินไว้อย่างน้อย 1-2 ปีเป็นต้น
อืม
ครับ แต่ว่าเราไปเจอสินทรัพย์หนึ่งที่ชื่อว่า listed private equity พูดง่ายๆคือเป็นบลจ.หรือเป็นบริษัท ที่สินค้าของเขาก็คือกองทุน private equity นั่นแหละ หมายความว่าถ้าเกิดสินทรัพย์ประเภท private equity เนี่ยดูดีมากขึ้นเท่าไหร่ พวกบลจ.หรือบริษัทที่ออกกองทุนพวกนี้ก็จะมีกำไรหรือ earning เนี่ยดูดีมากขึ้นเท่านั้น อันนี้เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์หนึ่งที่เราสนใจ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นกลยุทธ์กองทุนที่ใช้แบบ absolute return นะครับ พูดง่ายๆคือกองทุนประเภทนี้ทำกำไรได้ทั้งในตลาดทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงครับ เหมาะสำหรับผสมเข้ามาในกองทุน asset allocation แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำให้พอร์ตไม่มีความผันผวนจนเกินไป แล้วก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ในระยะยาวครับ
อืมครับมีกองทุนแนะนำอยากจะ mention ถึงไหมฮะว่ากองไหนดีฮะ
ครับก็จริงๆทางบลจ. Principal เนอะมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ก็คือจะเป็นกองทุนที่ชื่อว่า Principal ISF Principal iBalance แล้วก็ Principal GMA ครับ ซึ่ง 3 ซีรีส์เนี้ยจะแบ่งเป็นตามระดับความเสี่ยงเลย แล้วก็มีผลตอบแทนที่คาดหวังโดยเฉลี่ยต่อปีครับ ยกตัวอย่างเช่น SIF มีผลตอบแทนที่คาดหวัง 5% iBalance 7% แล้วก็ GMA 10% ครับ ซึ่งความเสี่ยงเนี่ยก็จะไล่ระดับขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทั้ง 3 กองทุนนี้เนี่ยบริหารโดยทางทีมผู้จัดการกองทุนของบลจ. Principal เนอะผนวกกับใช้ลงทุนในสินทรัพย์เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็น listed private equity ที่ผมได้มีการกล่าวไปเบื้องต้น หรือกองทุนที่ใช้
ครับ
absolute return เบื้องต้นครับผมเพื่อให้พอร์ตเนี่ยสามารถสร้าง
อืม
return ได้ระยะยาวหลบหลีกความผันผวน เอาชนะความไม่แน่นอน แล้วก็พิชิตผลตอบแทนที่คาดหวังได้ครับ
ครับ โอเคได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณธเนศนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ